อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพวกเรามาดูคลื่นทะเลเดือดนะครับ นี่ที่เดอะรีสอร์ทจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่เดี๋ยวพวกเราจะมาวิ่งเล่นกันด้วยนี่นี่ดูดู ดูนะครับโอ้โห คลื่นอย่างสูงเลยนะครับเป็นไงนู่นตรงนู้นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับเห็นไหม นี่เราให้ดูรอบรอบๆก่อนเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้โหนี่มีผึ้งด้วยดูสิ มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับเห็นเห็นไหมสนามเด็กเล่นโอ้โห อ่ะมาครับเดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันสักหน่อยนะครับ เราจะมาวิ่งกันสักหน่อย นะครับคลื่นทะเลเดือดอ่ะ เราจะวิ่ง ข้างๆคลื่นนะครับ อ่ะเอาพี่วัวมาเอ้ยพี่ควายมาวิ่งแทน ที่คลื่นนะครับ อ่า โอ้โห ดูสิ โอเค ได้ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย